FC ทุกท่าน กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องผู้หลายคนหลายคน ถ่าแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ตามรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านเลขสูตรครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้องวดแรกครับพี่น้อง FC ที่ทำการปล่อยแนวทาง เพราะว่า <coughs> โทษครับพี่น้อง เพราะว่าแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านแอดล่องเฮ็ดเบื้องแล้วพี่น้อง FC ทุกท่าน มาดีเดินดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มาทั้งบนมาทั้งล่างงวดที่ผ่านมา อันหลายคนหลายคนว่าคือบ่เฮ็ดรถแอดงวดที่ผ่านมา กะบ่ทันแน่ใจครับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งสักวันบ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดแล้วสิปล่อยแนวทางไปเลยจังซี่นะพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ้าของสูตรเพิ่นครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นว่าจังซี่ ก็จะได้สูตรนี้มาพี่น้อง FC ทุกท่าน เพิ่นว่าอาจารย์ เอาสูตรไปเฮ็ดเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC แน่ แลนหน้าแลนหลังหลายบ่มีสูตรเป็นของเจ้าของเพิ่นว่าสินะพี่น้อง FC ทุกท่านก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ้าของสูตรเพิ่นนำเจ้าของสูตรเพิ่นก็เอาง่ายๆว่า เพิ่นให้มาก็บ่แม่นว่าหลุดมาเลยเด้พี่น้อง FC ทุกท่านของเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นอยู่คือกัน แต่ว่า เพิ่นน่ะจะเขียนยากไปยากมายากนิดหน่อยพี่น้อง FC เพราะว่าเพิ่นเฒ่า แก่ชรามาเพิ่นก็เลยให้สูตรมาพี่น้อง FC ทุกท่านก็ได้ ทำมาหากินเป็นว่า FC นะพี่น้อง FC ทุกท่าน สูตรนี้พี่น้อง FC ทุกท่าน สูตรซีโต <coughs> ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมาเดินดีครับงวดนี้แอดเองเลยอยากมาเสนอให้พี่น้อง FC ทุกท่านไปเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ในงวดปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ พระเจ้าก็ หาโชคหาหมาน จะไปพิจารณาเอาครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางกับนี่ เขาไม่รู้ โปรดใช้วิจารณญาณแนวทางแต่ละสำนักนำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ เป็นวันแรกครับพี่น้องไปเบิ่งสูตรไปเบิ่งส่วนแนวทางที่ให้ เฮ็ดวันที่ผ่านมาที่เฮ็ดให้เบิ่งสดๆครับพี่น้องว่าเฮ็ดจังไดไปจังไดมาจังไดคือได้แนวทางแม่นค่ะแท้ แอดเองจะพาแฟนคลับแฟนช่องไปเบิ่งสูตรที่เพิ่นให้มาครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็ขอขอบคุณขอบคุณก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนำเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ สิไปเบิ่งแนวทางครับพี่น้อง ไป ตามแอดไปครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC ทุกท่านไปเบิ่งสูตรครับพี่น้อง FC สูตรที่จะเฮ็ดย้อนหลังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง FC ทุกท่าน สูตรย้อนหลังงวดที่ผ่านมา ก็เดินดีอยู่ได้พี่น้อง FC เข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่เด้ สูตรวันที่66 16 16 ธันวา ก็คือ16เดือน12ที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน66เนาะ เอาสิพี่น้อง FC สูตรที่หนึ่ง สูตรก่อนเขียนสูตรก่อนพี่น้อง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง พี่น้อง FC ทุกท่าน นี่สูตรที่หนึ่ง งวดที่ผ่านมา หลักมีหาพี่น้อง มี5และ6ตัวนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับสูตรที่สอง 7 8นี่พี่น้อง FC ทุกท่าน มันไม่ได้ยากเลยพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นว่าสิเพิ่นว่าให้จับใส่กันพี่น้อง จับใส่กันจังสี่พี่น้องจับใส่กันมันก็สิเป็น57 58 67และ68นี่พี่น้อง FC ทุกท่าน ผลลัพธ์งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านชัดเจนมาเนาะพี่น้องเลยเดี๋ยวซูมขึ้นให้จักหน่อยนี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนี่เอา ผลลัพธ์งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน บนออก757ผ่านครับพี่น้อง FC ตัวนี้ผ่าน ล่างออก85ผ่านครับพี่น้องไปกลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ นี่ก็คืองวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน งวดที่ผ่านมา16 ธันวาคม 2566ผลลัพธ์ได้ก็มาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ไปเบิ่ง วันที่30หลายคนและคนถามนี่แหละครับพี่น้อง FC เขาเจ้าก็โทรมาถามหลาย เดี๋ยวไปซื้อเบื้องสูตรครับพี่น้อง FC อันนี้งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านแอดเคสขึ้นให้เบื้อง ไปเบิ้งครับพี่น้องงวดใหม่งวดใหม่งวดใหม่เดี๋ยวพี่น้องเด้อแป๊บนึง ขออนุญาตบาดค่ำเปิดหน้ากระดาษเขียนใหม่ก่อน เปิดหน้ากระดาษเขียนใหม่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ คุกๆคักๆเนี่ยพี่น้องเขาก็งวดแรกจะว่ากันได้พี่น้อง FC ออเหลี่ยทั้งเนี่ยพี่น้อง 30-12-66 วันที่30เด้อพี่น้องเด้อ สูตรวันที่30ครับพี่น้อง FC ไปได้ทั้งบนและล่างครับพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่ากลับน้ำแน่ พี่น้องกลับ เพราะว่าสูตรมันกลับหน้ากลับหลังน้ำพี่น้อง FC ทุกท่าน ไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลายคนหลายคนรอคอยละสูตร ที่หนึ่ง นี่พี่น้องหนึ่งเลยพี่น้องหนึ่งเลย ไปได้ทั้งบนและล่างเท่ากับเบิกว่าพี่น้อง8และ9พี่น้อง FC สูตรที่สอง สูตรที่สองครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสูตรที่สอง 4 5นี่พี่น้องเข้ามาจับใส่กันวันนี้พี่น้อง FC จับใส่กันได้ตัวใดแอด จับคู่ จับคู่ก็สิมี8 4พี่น้อง8 4 8 5โอ้กระดาษมันหน่อยหลายพี่น้อง FC 94และ95นี่พี่น้องจะได้แค่4คู่นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน จะได้แค่4คู่นี่ นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านจะได้แค่4คู่นี้ งวดประจำวันที่30ธันวาคม2566พี่น้องไปพิจารณาเอา ถามว่าแอดมาตัวไหนแอดมา94พี่น้อง FC วงตัวนี้ครับ จะว่าพี่น้องกลับไปพิจารณาเอามันบ่หลายตัวหรอกพี่น้องมันเลยแค่4ตัวนึงพี่น้องกลับไปพิจารณาเบิดนั่นเองจะดี กลับหน้ากลับหลังไว้น้ำแน่ สิมีตัวใดในแอดมี84 85 94 95นี่แหละครับสูตรที่หลายคู่หลายคนรอคอย แอดเองลองเฮ็ดมาแล้วพี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่ผ่านมาเดินดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดนี้ หามีโชคมีหมาน เป็น ของขวัญปีใหม่ฝากตอนพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ฝากตอนพี่น้อง FC เป็นของขวัญปีใหม่ เดี๋ยวแต่พี่น้องเด้อ ติงหน้าติงหลังที่แอดปฏิวัติเด้อพี่น้อง FC นี่แหละครับพี่น้อง FC ผลลัพธ์ที่ได้84 85 94และ95พี่น้องกลับไปพิจารณาเบิ่งฝากไปเป็นแนวทางงวดประจำวันที่30ธันวาคม2566นี่แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านบ่มี มันมีหลายตัว เลข4ตัว4คู่พี่น้องไปพิจารณาเอา แอดเองเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเสนอเป็นเพียงแค่ สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC มักนำแอดกับจังเอานำแอดบ่มักพี่น้องกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสละครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะหลายคนหลายคนรอคอย ครับหลายคนหลายคนรอคอยครับพี่น้อง FC ทุกท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้พี่น้องก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจนำพี่น้อง FC ให้แอดจำเนียได้พี่น้องเด้อ งวดนี้เป็นงวดแรกแนวทางกับ มีแต่คือบอกแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านมี84กับ85 94และ95ถามว่าแอดมาตัวไหนแอดมา94ครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็ไปพิจารณาเอา สำหรับ84 85 95ส่วนสำหรับแอดเองมักอยู่ที่94ไอ้โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อไม่จำกัดว่าจะเป็นบนหรือล่าง ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วพี่น้องกลับไปนำเลขแค่4ชุดครับพี่น้อง FC ทุกท่านให้โชคดีไม่ใช่ ร่ำร่ำรวยรวยใส่ปีใหม่กันทุกท่านทุกรูปทุกนามครับ บุญกุศลใดที่ได้สร้างสมบุญมาหนุนส่งให้ FC ของผู้ขาจงประสบแต่ความโชคดีร่ำร่ำรวยรวยกันทุกท่านทุกรูปทุกนามความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีท่านใดที่ทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านใดมีความสุขอยู่ก็ให้โชคดีไม่ใช่ในเวลาปีใหม่นี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะโชคดีไม่ใช่พอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีมากครับ